สวากขาโตภะคะ
ภะคะวตาธัมโม
วะตา ธัมมัง
นัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มยังพันเต
วิสุง
วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
จากนี้ไป พวกเราจะได้ สมาทานศีล เพื่อเป็นบาทฐานเพื่อเป็นเครื่องรองรับ กุศลทั้งหลาย เป็นต้นว่าทาน ถ้าขาดศีลแล้ว ก็เป็นนั้นว่า อานิสงส์ทานน้อย